ทำอะไรอยู่จ๊ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูกำลังคิดถึงอาจารย์อยู่พอดีเลยค่ะ หนูมีเรื่องอยากให้อาจารย์ช่วยนิดนึงอะค่ะ คือว่าอีก2
อืม
เดือนหนูกำลังจะจบแล้ว แล้วหนูไปสมัครงานที่บริษัทงานแห่งหนึ่ง แล้วเขาต้องการเรซูเม่กับจดหมายสมัครงานด้วยอะค่ะ ต้องทำอย่างไรดีคะ
อืม อ๋อโอเคเดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเอกสารที่ต้องเอาไปยื่นเพื่อสมัครงานเนี่ยก็มีหลายอย่างนะยกตัวอย่างเช่นรูปถ่ายของหนูเอง จดหมายสมัครงาน ใบสมัครงาน แล้วก็ประวัติส่วนตัวค่ะ ยิ่งถ้าหนูไปสมัครงานในตำแหน่งที่ต้องใช้ความสามารถทางด้านภาษา เอกสารพวกนี้หนูต้องนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายเรื่องของการเขียนเรซูเม่ก่อนแล้วกัน หรือการเขียนประวัติส่วนตัวนั่นเองค่ะ ข้อมูลในเรซูเม่นะจ๊ะมันก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวของหนูเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประวัติการศึกษา เรื่องของประสบการณ์การทำงาน ความชอบส่วนตัวหรือความสามารถพิเศษอย่างเงี้ยละจ้ะ โดยส่วนมากแล้วความยาวก็ไม่น่าจะเกิน1หน้ากระดาษนะ แต่ถ้าเกิดหนูเองมีข้อมูลที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการสมัครงานในตำแหน่งนั้นๆ ก็ใส่เพิ่มลงไปได้ แต่ว่าอย่าให้เกิน2หน้ากระดาษนะคะ เรซูเม่ที่น่าสนใจนะจ๊ะ นอกจากจะต้องเขียนให้ปราณีตแล้วก็เรียบเรียงให้ดีแล้วเนี่ย หนูต้องเขียนให้สะอาดแล้วก็เรียบร้อย ในเรซูเม่นะคะ ภาษาที่เอามาใช้เนี่ย นอกจากจะต้องถูกต้องแล้วนะคะ ยังต้องสามารถดึงดูดความสนใจของผู้รับสมัครงานได้ด้วยค่ะ ทีนี้เนี่ย ส่วนประกอบหลักๆของเรซูเม่มีดังนี้ค่ะ ส่วนที่1 ส่วนหัวหรือส่วนนำหรือ heading ส่วนนี้จะเป็นชื่อ สกุล ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ หรืออีเมล address ที่เป็นปัจจุบันเพื่อการติดต่อกลับ Resume ราตรี ฉิมแสง 205 อิสรภาพ Road Donburi District Bangkok Thailand 10600 Telephone number 0841074242 Email address shimsaeng062@yahoo.com ส่วนที่ 2 จุดประสงค์หรือ objective Objective to work as a teacher of English หรือ position sought secretary ส่วนนี้จะบอกวัตถุประสงค์ หรือตำแหน่งงานที่จะสมัคร บางครั้งตรงส่วนนี้อาจเป็นการสรุปความสามารถหรือทักษะของเจ้าของประวัติอย่างย่อๆก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Summary of qualifications 10 years of experience in international marketing with track records of opening 200 branches overseas through impressive communication. ส่วนที่ 3 ประวัติการศึกษาหรือ education Education 2002 to 2006 เกษตรศาสตร์ University Master Degree in Teaching of English 1998 to 2002 ศรีนครินทรวิโรฒ University Bachelor of Education with Honors in English ส่วนที่ 4 ประสบการณ์การทำงานหรือ Work Experience หรือ Employment History 2009 to 2011 Teacher of English Foreign Language Department Lim Technical College 2006 to 2009 English Translators TPJ Translation Institute ในการบอกประสบการณ์การทำงานนะคะ บางครั้งเนี่ยก็ควรจะระบุเพิ่มเติมเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของเจ้าของประวัติลงไปด้วยค่ะ ถ้างานนั้นต้องใช้ทักษะเรื่องของการสื่อสารนะคะคำกริยาที่เกี่ยวข้องได้แก่ negotiated persuaded trained เป็นต้น คำกริยาเหล่านี้นะคะ สามารถนำมาใช้เพื่อบรรยายความสามารถพิเศษ หรือว่าคุณลักษณะอันโดดเด่นของเจ้าของประวัติได้ค่ะ เช่น Designed a new package of the product that increased sales by 9%. Proficient in using word processors such as Microsoft Word and Microsoft Office. นอกจากคำกริยาแล้วนะคะ เราสามารถใช้ adjective มาบรรยายคุณสมบัติเหล่านี้ได้ด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Praised by the managing director for being a decisive, innovative and highly organized manager. ส่วนที่ 5 reference หรืออ้างอิง ส่วนนี้หากหน่วยงานที่เราไปสมัครยังไม่ต้องการนะคะ ผู้สมัครก็อาจระบุเพียงว่า หากต้องการก็จะจัดหาให้ หรือพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า references available upon request แต่หากหน่วยงานนั้นนะคะ ต้องการผู้รับรองข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าของประวัติ หนูก็ควรระบุชื่อ สกุล ที่อยู่ หรือว่าที่ทำงานของผู้รับรองลงไปด้วยค่ะ ผู้รับรองนั้นอาจจะเป็นอาจารย์ที่เคยสอนหนูก็ได้ หรือว่าเป็นเจ้านายเก่าที่ยินดีให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวหนูจ้ะ แต่ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะระบุชื่อ ระบุสกุลที่อยู่ หรืออะไรก็ตามลงไปในประวัติส่วนตัวของหนูเนี่ย อย่าลืมแจ้งท่านแล้วก็ขออนุญาตท่านก่อนนะจ๊ะ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ค่ะ และที่ผ่านมานะคะก็คือตัวอย่างแค่บางตัวอย่างเท่านั้นของการเขียนเรซูเม่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ท่านผู้ชมสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากหนังสือหรือว่าสื่อต่างๆ ที่มีอยู่อย่างไม่จำกัดในขณะนี้นะคะ วันนี้เวลาของทางรายการก็หมดลงแล้ว ท่านสามารถส่งคำติชมหรือคำถามมาได้ที่ศูนย์ภาษาอาคาร 3 ชั้น 3 มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี วันนี้เวลาของทางรายการก็หมดลงแล้วนะคะ ติดตามชมรายการของฝากจากศูนย์ภาษา Language Tips from DIU Language Center ได้ใหม่ในครั้งต่อไป อย่าลืมนะคะ เคล็ดลับของการเก่งภาษาก็คือการขยันฝึกฝน สวัสดีค่ะ See you later. Bye bye.